สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวยโส Channel จ้า เอ้า <laughs> สาวหน่อยเมืองยโสแฟนเพจจ้า วันนี้จะพามารีวิว อันนี้เขาเรียกยังก่อนเยลลี่
เยลลี่
เยลลี่สั่งมาจากแอปส้มนะจ๊ะ มันก็จะมีอันนี้รสยังนอรสแอปเปิ้ล อันนี้รสอะไรนะ
รสบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
อันนี้รสมะม่วง
อ่า แล้วเนี่ย
สตรอเบอรี่
พูดดังๆอ่า
สตรอเบอรี่
อันเราจะชิมรสไหนก่อน อันนี้อันอัน
รสมะม่วงเอา
แอปสั่งมาจากแอปสุ่มๆด้วยพี่น้อง
รสมะม่วง
รีวิวขนมเด็กน้อยจ้า อ่ะลอง
อืม
ชิมทีละอันชิมทีละอัน
ใจเย็นๆอ้า
มาแบ่งแบ่งกันก็ได้ เลยชิมยังก่อนยังอันอันกัน ฉีกตรงไหน
ก็ข้างล่างข้างล่างไง
อ๋อนี่เหรอ
ที่ไหวเหมือนจองแล้ว
อันนี้ อันนี้รส อันนี้รสสตรอเบอรี่ลองชิมนะจ๊ะว้าวเนี่ยมันก็สิเป็น
รสมะม่วง
แบบนี้จ้านี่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 เป็นอย่างเงี้ยอ่ะหวานฉีกแอปเปิลมานี่
แล้วก็รูดออกมา เฮ้ยอย่าฟัง
เป็นแบบนี้ด้วยจ้าพี่น้องอ่ะชิม
มีน้ำ เฮ้ยทำไมน้ำหนูหกอ่ะ อืมอร่อย น้ำมะม่วงอร่อยอ่ะ
อันนี้สตรอเบอรี่ อืมสตรอเบอรี่แม่ไม่ชอบ
ไม่แต่มะม่วงอร่อย
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลจืด
อร่อยดีอ่ะไอชิม
อยากกินบ้างนี่เนาะ
ขอชิมหน่อย
แอปเปิ้ลจืด
อืมเย็น
อืมอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยไหม อร่อยไหม อันนี้รสมะม่วงพี่น้อง มันจะเป็นจังสีเด้อ
อืม อ่ะเอามา
อันไหนอร่อย
อันนี้อร่อย
ชิม ชิมมาสามอันยังไม่เจออันไหนอร่อยเลย
สามอันคิดว่า
ขนมเด็กน้อยพี่น้อง
อันไหนอร่อยสุด
แสบก็บอกแสบบ่แสบก็ว่าบ่แสบเด้อ ฉันว่าบ่แสบแต่เด็กน้อยเขาบอกแสบพี่น้อง อุ้ย
มะม่วงอร่อยมาก
ไม่มีน้ำพร้อม นั่นนั่นนั่น
อืม รูดน้ำไป
อ้า
อืม
นะ ฉีกดิเล็บ
ยิ้มหน่อยเอ้าไม่ชิมแอปเปิ้ลเขียว
หมดแล้ว ไม่ได้ชิมหรอ แต่ว่าแม่ไม่อร่อยแม่ว่ามันจืด
ชิมน้ำไม่ได้
แม่ว่ามันจืด
มันไม่
อันนี้ยังไม่มีใครชิมนะเนี่ย
ประเดิมคนแรก
ขนมเล็กน้อยอ่ะ เล็กน้อยอาจจะว่าแซ่บเอาไปแม่เลย
ไม่
เอากระดาษชูมันนะ
ไม่ชิมอันนี้ก่อนเหรอ
เอากระดาษชูมาให้หน่อย
แม่ซื้อน้ำซ่าไว้ให้
เหนียวเหนียว ถ้าเธอไม่กินเธอหมดนะ เธออดนะมันมีคนรอจ้องอยู่
กินกินพรุ่งนี้ อืม
อร่อยไหม ถามความรู้สึกว่า
มันหวานมากเลย
อร่อยมากๆ อ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว สรุปรสไหนอร่อยสุด
รสมะม่วง
มะม่วง ซื้อเอ่อ ผู้ใดอยากลองกะลองไปสั่งเบิ่งเด้อจ้าอยู่แอปส่ง ผลไม้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
บ่ได้โฆษณา เห็นเขาเจ้าอันเห็นแบบว่าเขาเจ้ากินหลายจังซี่นะ เห็นเขาเจ้ากินหลายก็เลยแบบ เออลองมาเบิ่งลองมาให้
แคปไปนะคะ แล้วก็ไปค้นหาในแอปส้ม
เออเป็นภาษาจีนจ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สรุปว่าแม่ไม่อร่อยลูกอร่อยนะคะ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ